เรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เข้าข่ายลักษณะการเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเดิมทีที่มีเสียงเรียกร้องเนี่ยมันเริ่มจากเสียงของคนที่อยากจะให้นับใหม่พอนับใหม่ก็มีเรื่องของบาร์โค้ด คิว อาร์ โค้ด เข้ามาไปจนถึงเรื่องข้อมูลผู้ใช้สิทธิ์หลุดนะครับสิ่งเหล่านี้ครับแม้ว่ากกต.เขาจะทำงานเชิงรุกมากขึ้นเช่นล่าสุดเพิ่งจะเปิดมานะครับผลคะแนน สี่ร้อย เขตเลือกตั้งที่นับไป เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับเปิดออกมาแล้วแต่คนก็ยังไม่คลายข้อสงสัยครับบางคนมีคำถามกับกกต.ครับบางคนอยากจะให้ตรวจสอบกกต.หรือบางคนอาจจะถึงขั้นอยากจะให้ถอดถอนกกต.ชุดนี้มันสั่นสะเทือนขนาดนี้ครับเราจะติดตามเรื่องนี้ในขยายเสียงเปลี่ยนเมืองกับคุณวิภาพรวัฒนวิทย์ครับ
ให้คะแนนกกต ให้สาม
ผมให้ติดลบ
ให้ติดลบล้านเลยค่ะ
ศูนย์ครับ
ให้ติดลบสิบ
ผมให้แค่หนึ่งเลยนะครับ ที่ผมคิดว่าร้ายแรงคือข้อมูลส่วนบุคคลนะครับที่ถูกทำเป็นบาร์โค้ดแล้วก็ระบุสามารถระบุเจาะจงได้เพราะว่านี่มันเป็นเรื่องใหญ่มาก
เหตุการณ์ทั้งการรวมคะแนนผิดการแข่งคะแนนผิดถ้าเหตุการณ์เหล่านี้ไม่เกิดขึ้นคิดว่ากกต.น่าจะคะแนนมากกว่านี้ครับ
นั่นเป็นความเห็นบางส่วนจากประชาชนและเครือข่ายอาสาจับตาเลือกตั้งต่อการทำงานของกกต.ตลอดกระบวนการจัดการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะแม้ว่าหลายวันที่ผ่านมาอย่างที่คุณเจษฎาว่านะคะกกต.ทำงานเชิงรุกออกมาแถลงมีมตินับใหม่บางจุดเลือกตั้งใหม่ในบางเขต แต่อาจเรียกได้ว่าเป็นความพยายามของกกต.ในการพิสูจน์ความโปร่งใสและฟื้นความน่าเชื่อใจในกระบวนการเลือกตั้งที่ยังไม่พอค่ะยังไม่พอจะตอบข้อพิสูจน์หลายๆเรื่องนะคะโดยเฉพาะ สี่ คำถาม สี่ เรื่องจากแถลงการของภาคประชาชนกกต.ถึงวันนี้ยังคลายความแคลงใจไม่ได้ค่ะเป็นข้อสงสัยจากคณาจารย์นักกฎหมายนักวิชาการและผู้ห่วงใยต่อการเลือกตั้งที่อยากจะเห็นการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรม สี่ ประเด็นมีอะไรกันบ้างไล่ทีละข้อและคุณผู้ชมลองถามใจคุณผู้ชมดูว่าได้รับคำตอบที่เคลียร์หรือยังนะคะข้อแรกจากแถลงการคือเรื่องการทำเครื่องหมายบาร์โค้ดบนบัตรเลือกตั้งอาจจะสืบย้อนกลับไปถึงตัวบุคคลผู้ลงคะแนนทำให้ไม่เป็นการลงคะแนนโดยลับข้อสองคือการนับคะแนนในหลายหน่วยเลือกตั้งก่อให้เกิดคำถามต่อความถูกต้องเช่นนับไปไฟดับมีการขีดคะแนนบนกระดาษที่ซ้อนทับกันแล้วทำให้คะแนนคลาดเคลื่อนอีกข้อหนึ่งค่ะการนับคะแนนรวมล่าช้าและคลาดเคลื่อนสร้างปัญหาข้อสงสัยโดยเฉพาะจำนวนบัตรเลือกสสเขตและสสบัญชีรายชื่อที่คะแนนต่างกัน สี่ ค่ะ การรวบรวมและจัดเก็บกล่องลงคะแนนอาจไม่ได้ดำเนินตามระเบียบอย่างเข้มงวด หรือมีเงื่อนงำจากการเคลื่อนย้ายและการจัดเก็บที่ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าอาจเปิดโอกาสให้มีการใส่บัตรลงคะแนนเพิ่มเติมในกล่องได้หรือไม่ นี่คือ สี่ คำถามที่ประชาชนบอกยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนนะคะ ถึงวันนี้เราก็เลยได้ยินคำถามทั้งในโลกออนไลน์และบทสนทนาของผู้คนในชีวิตจริงว่ามีกกต.ไว้ทำไม เป็นคำถามที่ถูกถามอย่างต่อเนื่องค่ะ ดูตามบัญญัติที่บัญญัติเอาไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญ กกต.เป็นองค์กรอิสระ มีหน้าที่อำนวยความยุติธรรมในการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมค่ะ รวมทั้งมีบทบาทหน้าที่ในการตรวจสอบและสืบสวนการกระทำความผิดเพื่อค้ำประกันความเป็นธรรมในกระบวนการทางการเมือง สอดรับกับการเลือกตั้งที่จะต้องเป็นธรรมด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือบทบาทหน้าที่จากกกต.ค่ะ จากหลายข้อสงสัยที่เกิดขึ้นก็เลยไม่แปลกที่ตลอด สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของนักศึกษาภาคประชาสังคม นักวิชาการในการทำงานตรวจสอบการทำงานของกกต.ผ่าน สี่ ช่องทางที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ มีการฟ้องร้องต่อศาลปกครองและศาลอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ว่าด้วยการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ อีกเรื่องหนึ่งค่ะมีการใช้กลไกของวุฒิสภาผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.และส่งต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ช่องทางที่ สาม คือมีการยื่นคำร้องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อตรวจสอบการใช้อำนาจขององค์กรอิสระอย่างกกต.และข้อที่ สี่ ค่ะ มีการล่ารายชื่อประชาชนเพื่อเสนอแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ เรื่องการถอดถอนกรรมการในองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องกับกกต.เป็นหลักเหล่านี้เป็นกระบวนการตรวจสอบถ่วงดุลที่กำลังเกิดขึ้น เป็นความเคลื่อนไหวของประชาชนที่พยายามทำงานตรวจสอบกกต.อีกทีหนึ่ง แต่ถ้าดูตามนี้ ปฏิเสธเลยนะคะว่ามันไม่ง่าย ไม่มีใครปฏิเสธเลยนะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับงานของประชาชนในการตรวจสอบจริงๆค่ะคำถามสำคัญคือเราจะทำอย่างไรให้การเลือกตั้งในประเทศไทยโปร่งใสและน่าเชื่อถือมากขึ้น มีความคิดเห็นจากสองนักวิชาการที่มองการทำงานของกกต.บอกต้องมีความเป็นมืออาชีพมากกว่านี้ และมีข้อเสนอให้ปฏิรูปกลไกที่มาของกกต.ค่ะ
วันนี้เรามี เครื่องมือเทคโนโลยีสารสนเทศมีระบบโปรแกรมสำเร็จรูปในการจัดการแต่พอยิ่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีกลับทำให้เรื่องนี้ช้ากกต.เนี่ย คุณมีหน้าที่ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นองค์กรอิสระ ให้เป็นผู้ที่มาดำเนินการจัดการเลือกตั้งให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมโปร่งใส อันนี้คือสิ่งสำคัญที่ผมกำลังจะบอกว่าเมื่อมีองค์กรลักษณะพิเศษนี้ทำหน้าที่บทบาทเดียวเนี่ย สิ่งสำคัญคือคุณต้องมีความเป็นมืออาชีพ ทุกๆครั้งคุณต้องจัดการเลือกตั้งให้เพิ่มความเชื่อมั่น ไม่ใช่ สองสาม ปีที่จัดการเลือกตั้งมาติดๆกันเนี่ยผมว่าความเชื่อมั่นลดน้อยถอยลง
เหตุการณ์ครั้งนี้ผมคิดว่าในฐานะที่ดูการเลือกตั้งมาโดยตลอดเนี่ยเป็นการจัดการเลือกตั้งที่ล้มเหลวที่สุดแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราก็เห็นอีกภาพหนึ่งก็คือประชาชน จำนวนมากก็ลุกขึ้นมาต่อสู้จนทำให้ประชาชนหลายคนถูกฟ้องร้องจากกกต.ซึ่งผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ยังเป็นความหวังสำหรับสังคมไทยระยะสั้นเนี่ยกกต.จะต้อง ออกมาชี้แจงนะครับในเชิงข้อสงสัยในเชิงรายละเอียดให้ได้นะครับในมีเขตพื้นที่ต่างๆหรือกรณีการขอนับใหม่แต่ในระยะยาวเนี่ยผมคิดว่ากกต.เนี่ยก็ต้องมาจากประชาชนซึ่งคำถามคือต้องมายังไงผมว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าก็ต้องไปดูว่าที่มาของกกต.เนี่ยเป็นอย่างไรฉะนั้นเองมันก็ต้องย้อนกลับไปว่าเรื่องของตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องถูกแก้ไขและโดยเฉพาะองค์กรอิสระเนี่ยที่มันจะต้องให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปสามารถที่กำหนดคุณสมบัติหรือที่มาที่ไปขององค์กรอิสระโดยเฉพาะกกต.ที่ในการจัดการเลือกตั้งได้นะครับผม
เวลานี้ทุกสายตาพุ่งไปที่กกต.ค่ะ พุ่งไปแล้วก็จับตาว่ากกต.จะสามารถพิสูจน์ตัวเองให้เป็นที่ประจักษ์ได้มากแค่ไหน คุณเจษฎาคุณวริษาคะแต่ก็มีอีกหลายเรื่องที่ต้องตามต่อนะคะ คนก็จับตาไปที่กลไกการวินิจฉัยของศาลปกครองแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญหลังจากนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับคุณวิภาพรครับ